พูดกันตรงๆ วันนี้คุณพร้อมสัก 30% เนี่ย มันคือโชคดีของคุณแล้วนะ ไม่ว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์ แค่คุณลงมือทำเนี่ย เท่ากับชนะก่อนเลยนะคะ หลายคนคือติดปัญหาในเรื่องของอุปกรณ์ไม่พร้อม เครื่องมือไม่พร้อม ความรู้ไม่พร้อม แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณพลิกเกม หรือคุณคิดกลับกันว่า ฉันไม่พร้อม แต่ฉันสามารถที่จะหาความรู้เพิ่มเติม หรือทำไปด้วยเรียนรู้ไปด้วย มันเท่ากับเทสตลาดตรงนั้นไปในตัว แล้วคุณก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยตอนนั้นน่ะ มันควรที่จะปรับแล้วก็พัฒนาต่อยอดไปในทิศทางไหน ไม่ใช่คุณไปพร้อมหรือไปรอที่จะได้พบหลักสูตรที่มันครบองค์ มันไม่มีแล้วนะไอ้เรื่องครบองค์อ่ะ เพราะว่าอะไรวิทยาการแล้วก็เทคโนโลยี ความรู้มันถูกผลิตออกมาใหม่ๆทุกวันเลย คุณจะไม่มีทางทันในเรื่องของการได้ความรู้แบบใหม่ๆ องค์ความรู้ที่มันใหม่ตลอดเวลา มันมาจากการที่เรา action แล้วก็ทำอยู่ แล้วมันมีผลลัพธ์ที่ทำให้คุณเอาไปต่อยอด เอาไปสอนต่อได้ หรือเอาไปออกแบบผลิตภัณฑ์ได้ อันนี้แหละคือสำคัญ เกมมันเปลี่ยน ใครที่รอเรียนจบแล้วค่อยไปลงมือทำ แพ้บายทันทีกับคนที่เรียนไปด้วย action ด้วย และคนประเภทนี้เนี่ยแหละค่ะ สำเร็จแล้วก้าวหน้า แซงหน้า กลายเป็นนายคน กลายเป็นนายคุณที่รอให้พร้อมแล้วค่อย action